ผู้ชายติดเกมส่วนใหญ่มักจะรักเดียวใจเดียว
จะไม่เจ้าชู้ เพราะมันไม่มีเวลาไปนอกใจหรอกนะครับ ใส่ใจแล้วไม่เห็นค่า งั้นผมใส่หน้าได้เลยไหมครับ
ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งป่า ใส่ใจอ้ายนั่นนะ สิพาไปกินแกงหน่อไม้ สิพาไปเลี้ยงควาย
1 บวก 1 ได้อะไรนะ ตอบได้ได้เป็นแฟนนะครับ ความรักนะผมไม่จำเป็นต้องมี ความรักเกิดได้ทุกที่นะผม ความรักเป็นสิ่งสวยงามนะครับ
ขอแต่ใจเย็นๆ อย่าจากไป โอ้ย ก็กลัวว่าเธอจะ
เธอชอบอะไร เดี๋ยวซื้อไปจีบ
ชอบทุกอย่างเลย ยกเว้นแป๋มพี่ว่า
<laughs> มีหลายคนมันไม่เท่หรอกครับ ดูผมเป็นตัวอย่างสิ ไม่มีสักคน เท่กว่าเยอะ
ไม่ไหว ผมจะตายแล้ว อย่ายิ้มได้ไหม อีกนิดนึงผมจะตายแล้ว ช่วยคิดสักนิด อีกนิดนึงผมจะตายแล้ว
ทรงดูไม่จริงจัง แต่อยากบอกดังๆ ว่าจริงใจนะผม คิ้วชนกันเรียกเจ้าชู้ แต่คิ้วอย่างยูเรียกเนื้อคู่ได้ป่ะ ไม่ไหวครับ มั่วไปเรื่อยไม่ไหวนะครับ